สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะอ่าเรามาดูคลิป random กันดีกว่าเนาะ หัวข้อวันนี้คือวันวาเลนไทน์นี้คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ วันวาเลนไทน์สำหรับแม่หมอเนี่ย แม่หมอ ไม่ค่อยจะอะไรกับวันวาเลนไทน์นะ ลืมไปเลยว่ามีเทศกาลต่างๆด้วยแหละ <laughs> ทำแต่งานหาแต่เงินเลี้ยงแต่ลูก ชอบนะวันวาเลนไทน์เนี่ยสมัยที่เป็นมัธยมเนี่ยแล้วก็ติดสติกเกอร์หัวใจ เนคไทเนี่ยเต็มไปหมดตามเสื้อเนาะเออ แม่บอกว่าวัยวัยมัธยมเนี่ยเป็นวัยที่สนุกนะมต้นมปลายเนี่ยสนุกที่สุดละ มีกิจกรรมมากมายดีอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า วันวาเลนไทน์นี้คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์อะไรนะคะไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ อ่าไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ วันนี้แม่หมออัดคลิปไว้ก่อน สองสาม คลิปเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับไปตรุษจีน อ่าตรุษจีนที่บ้านจะไม่มีเวลาอัด อ่า วันวาเลนไทน์นี้คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์อะไร ปีหกเจ็ดนี่นะ มันต้องมีเรื่องดีๆบ้างแหละ หนึ่งเหรียญโอ้โหเปิดมาก็ลันล้าวิว เอ่อคุณจะได้รับ บางคนนะบางคนอาจจะได้แก้วแหวนเงินทองของมั่นหมายของฝากรถหรูนาฬิกาหรู เพชรนินจินดาสร้อยแขนสร้อยคอ ได้หมด ของอะไรที่มัน มีคุณค่าทางจิตใจของคุณอะที่มันประทับใจอะ คำว่าประทับใจเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นทรัพย์สินก็ได้นะคุณ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นแก้วแหวนเงินทองที่เป็นของมีค่าก็ได้นะคะอาจจะเป็น บางคนรักกันน่ะแต่คือฐานะไม่ดีอ่ะ ก็เอาแหวนธรรมดาธรรมดาแหวนเงินธรรมดาธรรมดามาสวมแหวนให้สวมนิ้วให้เนี่ยเฮ้ยมันก็คือมีคุณค่าทางจิตใจไหม อ่าฮะการมอบสิ่งดีๆให้แก่กันการมีของขวัญของฝากให้แก่กันการให้กำลังใจแม้แต่คำกำลังใจให้คำพูดที่ดีหรือการให้โอกาสกำลังตกงานอยู่ใช่ไหมฉันมีงานให้เธอทำเฮ้ยมันคือของขวัญในชีวิตเลยนะเห็นป่ะแต่คนจะได้รับอะ ของขวัญของเลอค่า ของมีค่า ชิ้น ชิ้นใหญ่ชิ้นงามชิ้นโบแดงในชีวิต มันจะมีคุณค่าต่อทางจิตใจของคุณอย่างมากมากนะคะ อืมบางคนถูกหวยอะค่ะ อ่า ลอตโต้เหรอลอตเตอรี่ถูกหวยรางวัลใหญ่ได้เงินก้อนมามีคนประทานเงินมีคนให้บ้านมีคนให้ที่มีคนให้ทรัพย์สิน เอ่อหรือเจอคู่รักปุบปับ ขอมั่นหมายอะไรเงี้ยได้หมดหนึ่งเหรียญนะคะเอ่อสิ่งที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะเปิดมาหนึ่งเหรียญนี่ก็บิดบิ้วแล้วค่ะจริงๆแค่ไพ่ใบเดียวก็พอแล้วมั้งเนาะแล้วเราไม่ต้องอ่านต่อแล้วแหละคือไพ่ใบนี้มันก็สมบูรณ์ทุกอย่างแล้วไง ความสุข ทางจิตใจนะคะ อาจจะหมายถึงวัตถุนิยมก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่มันให้ค่าทางจิตใจกับคุณ ถ้าได้รถก็รถหรูนะบางคนรถเบนซ์ ฟอร์จูเนอร์ ฮอนด้าแอคคอร์ดรถสปอร์ต อะไรอย่างเงี้ย บางคนได้รับตำแหน่ง ตำแหน่งหน้าที่การการงานที่มัน เอ่อขยับขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบบรรจุได้หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์บางคนตกงานมานานอย่างเงี้ยเฮ้ยอยู่ดีๆได้งานดี ไม่มีเงินใช้อยู่ดีๆมีคนเอาเงินมาให้ใช้เนี่ยได้นะคะ ต่อสิ โอ้ยมี Empress อะไรจะปานนั้น ยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์นะคะ คุณ อาจจะได้รับการอุปถัมภ์จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายสูงส่ง มีคน ที่มีฐานะมียศศักดิ์สูงนะคะ หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องมีฐานะยศศักดิ์สูงก็ได้แต่เป็นคนที่มีอิทธิพล มีถ้าเป็นผู้หญิงก็ขาวอวบละค่ะเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นคนที่จิตใจดีดีนะคะเขาอาจจะมาให้โชคให้ลาภคุณแบบไม่คาดฝันหรือตัวคุณเองนะคะจะได้พลิกชีวิตใหม่ไปเป็นคุณนาย <laughs> จากวันนี้เป็นคนธรรมดารากหญ้าเฮ้ยผ่านวาเลนไทน์ปุ๊บกลายเป็นมาดามอะไรเงี้ยใครจะไปรู้ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ เปลี่ยนยศศักดิ์ตัวเองอะไปสู่ความเป็นเจ้าหญิงเจ้าชาย และดูมันโอเวอร์เนาะไพ่แม่หมอเนี่ยโอเวอร์มากเลยแต่ ไพ่แม่หมอเนี่ย เป็นไพ่ที่องค์เทพ องค์ของแม่หมอเนี่ยเป็นผู้เปิดไพ่ให้นะ เออดังนั้น random นี้แสดงว่ามันจะต้องมีคนได้ เพราะ random อ่ะคนทั่วโลกเนี่ยมีกี่คนที่มาฟังคลิป มันก็สุ่มกันไปนะคะตรงกับใครกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ได้คุณก็ได้เตรียมเป็นมาดามได้เลยนะคะเคยเตรียมหรือไม่ก็คุณก็อาจจะแจ็คพอตได้เศรษฐีนีอ่ะ ได้แต่งงานกับผู้สูงศักดิ์ มีผู้อุปถัมภ์เป็นเศรษฐีนีอะไรก็แล้วแต่นะคะบางลูกดวงบางคนน่ะมีคนให้ทรัพย์สินให้ที่ดินให้บ้าน ให้เงินทองยินดีกับคุณด้วยบางคนโทรบอกแม่หมอว่าถูกหวยห้าแสนยินดีด้วยบางคนโทรมาบอกแม่หมอว่ามีเจ้าชายมาขอแต่งงานเฮ้ยมันมีจริงๆนะคุณ เพียงแต่คนนั้นอาจจะไม่ใช่คุณแต่เขาเป็นคนอื่นไงเราก็ร่วมยินดีกับเขาเนาะถ้ายังไงอ่ะขอให้ random นี้เป็นของคุณ เออและหมายรวมถึงแม่หมอด้วยเพราะเป็น random ไงแม่หมอก็มีสิทธิ์ถูกป่ะเออแต่แม่หมอไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกเอามาเป็นสื่อนำให้คุณนะคะแล้วองค์ที่จะประทานให้คุณรู้ไหมว่าคือใคร พระแม่กวนอิมพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระแม่สรัสวดี องค์หนีออเนี่ยเนีย องค์เจ้าแม่หนีวานะคะ อ่าเขาจะให้คุณนะคะเขาจะประทานสิ่งเหล่านี้ให้คุณพระแม่มาโปรดเลยพูดง่ายๆวันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นพระแม่มาโปรดทั้งหมดนะและคลิปนี้องค์ที่มาอ่านก็คือพระแม่กวนอิมนะคะพระแม่กวนอิมเนี่ยใจดีใจดีนะคุณรู้ไหมว่าใจดีมากๆเลยขออะไรเขาให้หมดแหละคุณไปขอความรักขอเงินขอทองขอโชคขอลาภโดยเฉพาะถ้าคุณขอกับองค์ชายองค์หญิงเนี่ยถ้าคุณขอกับองค์ชายองค์หญิงจะบอกว่าใจดีที่สุดในแปดภพแล้วล่ะค่ะแล้วองค์เขาเป็นองค์เด็กอะองค์เด็กที่แบบ จิตที่บริสุทธิ์ไงคุณ เวลาคุณขอเงินขออะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่เขายังต้องดูกรรมบุญของคุณใช่ไหมว่าจะได้ไหมจะได้อะไรไหมแต่ถ้าคุณไปขอองค์ชายองค์หญิงนะเขาเด็กๆอ่ะเขาให้เขาก็ให้เลยให้ตุ้มใหญ่ๆเลยอ่ะ ขอคู่เขาก็ให้ ขอเงินเขาก็ให้ขอโชคเขาก็ให้อ่ะเฮ้ยลองไปขอกับองค์ชายองค์หญิงดูค่ะพระแม่องค์ชายองค์หญิงมาโปรดนะ องค์พระพิฆเนศด้วยนะคะอยู่ด้วยกัน เนื่องจากว่าโต๊ะพระแม่หมอเนี่ยคือว่าองค์เขาอยู่กันเต็มเต็มนะคะก็ต้องจัดสวนหย่อมให้เขาอยู่ เอาเป็นว่าคุณจะได้รับเกียรติยศได้รับชื่อเสียงได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คุณได้โชคลาภได้เงินทองได้ความสุขในชีวิตหรืออาจจะแปลเปลี่ยนสภาพตัวเองเป็นคุณนายได้นะคะ บอกไว้ก่อนเลย มีอะไรอีกไหมอ่ะ อ่า Knight of Pentacles การเงินคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินได้เงินได้เงินจากหุ้นจากการเทรดทองคำจากการเทรดหุ้นจากการอะไรก็แล้วแต่เงินจะเข้าบัญชีคุณรัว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 คุณจะมีเงินก้อนเข้าบัญชีแบบโอ้โห เงินเงินเงินและเงินจะลงทุนธุรกิจอะไรมีแต่เงิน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 และก็เงินจะทำอะไรก็แล้วแต่เงินก้อนที่คุณรอเนี่ยคุณจะได้มาเงินก้อนที่คุณลงทุนไปคุณจะได้มาแบบ ตุ้มใหญ่เลยล่ะค่ะได้มาแบบงงๆอ่ะ ได้ทุกอย่างมาแบบงงๆมาได้ไงอ่ะมันเป็นวาสนาที่คุณจะได้พระแม่เขาจะประทานให้คุณ ไพ่ออกมาดีดีนะนี่แม่หมอไม่ได้ไม่ได้มานั่งหาไพ่กำหนดไพ่อ่ะนะคุณเราก็เปิดไปพร้อมๆกันนะ สิบดาบสิบดาบมาเพื่อ อ่า เด็กถือถ้วย อ่าเขาเรียกว่าวิบากกรรม วิบากกรรม ความทุกข์หนักของคุณน่ะ มันจะจบสิ้นไป ใครที่เคยทำร้ายคุณถ้าคุณเคยสูญสิ้นอะไรมาก็แล้วแต่ วันวาเลนไทน์เนี่ยคุณจะได้แปลเปลี่ยนชีวิตของคุณใหม่พระแม่เขาจะมา มาเหมือนกับมารักษาคุณมาเยียวยาคุณมาประทานพรให้คุณนะคะมามอบสิ่งดีๆมามอบมอบโอกาสให้กับคุณถ้าใครที่เคยผิดหวังล้มเหลวในเรื่องของหุ้นเรื่องของเงินเรื่องของการลงทุนเรื่องของคุณเรื่องคนเรื่องของความรัก คือองค์เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเขาพูดภาษาเทพชัดเขาพูดภาษาคนไม่ชัดนะ อันนี้ต้องทำใจหน่อยนะคะอืม ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามพระแม่เขาจะมามอบข่าวดีให้กับคุณเขาจะมาประทานสิ่งดีๆให้กับคุณอะไรที่คุณเคยสูญเสียไปเขาบอกว่าคุณไม่ต้อง ไม่ต้องไปเศร้าไม่ต้องไปเสียใจนะคะเดี๋ยวคุณจะได้ สิ่งดีๆนั้นนะกลับคืนมาในวันวาเลนไทน์นี้ความรักมันเคยผิดหวังมันเคยหย่าร้างมาใช่ไหมเดี๋ยวคุณก็จะได้รักดีๆได้ทรัพย์สมบัติดีๆอืม ความมั่งคั่งอะความร่ำรวยความมียศศักดิ์อะใครที่เคยทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของคุณคุณจะได้เกียรติยศชื่อเสียงนั้นกลับคืนมา ธุรกิจที่มันเคยล้มไปคุณจะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่และธุรกิจคุณจะเฟื่องฟูนะคะการเงินการทองจะมั่งคั่งร่ำรวยลงมือทำได้เลยในวันวาเลนไทน์นี้ ใครที่มันไม่เคยเห็นคุณค่าคุณน่ะเขาจะหันกลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณ พูดง่ายๆว่าพระแม่จะเจียระไนคุณนะ <laughs> เออเขาบอกว่าเจียระไนคุณให้คุณเป็นเพชรที่มันส่องประกายออกมาเนี่ยก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นเพชรที่ลุยโคลนนะจะไป เจ็ดย่านเจ็ดน้ำอะไรก็แล้วแต่ฟันฝ่าฟันฝ่าสิบดาบมานะความเป็นความตายความทุลักทุเลมาเยอะแยะเต็มไปหมดอ่ะจนกระทั่งมันโดนโดนโคลนโดนตมโดนอะไรก็ไม่รู้ปกปิดความสวยงามของคุณ ปกปิด ความเปล่งประกายในตัวคุณอ่ะ พระแม่เขาจะมาเจียระไนของคุณตัวคุณใหม่ให้คุณเป็นเพชรที่เจริญเจริญจรัสเฉิดฉายนะคะให้คุณส่องสว่างออกมาเออดังนั้นน่ะใครมองเห็นคุณใครก็จะ รักคุณ อุปถัมภ์คุณอยากช่วยเหลือคุณอยากมอบโอกาสสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะคะเนี่ยเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้น คือมันต้องมีใครสักคนหนึ่งมาขัดสีฉวีวรรณตัวคุณนะคะเพราะคุณอาบน้ำตัวเองอาจจะไม่สะอาดพอที่เขาจะมาขัดขัดให้คุณไงเนี่ยเขาจะเขาจะ ทำให้ผู้คนเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วทำให้คุณค่าในตัวคุณเปล่งประกายออกมาด้วยนะคะอันนี้บอกไว้เลยอืม อ่ะต่อต่ออีกสักหน่อยเนาะ เรื่องเซอร์ไพรส์ของคุณนะคะที่จะเกิดในวันวาเลนไทน์นี้ มีแต่ข่าวสารดีๆนะคะ ห้าดาบเห็นไหมใครที่คดโกงคุณใครที่อิจฉาริษยาคุณใครที่บั่นทอนความรู้สึกคุณใครที่มันทำให้คุณเสื่อมเสียศักดิ์ศรีเนี่ยใครที่หลอกลวงโกงเงินคุณไปนะคุณช่างมันค่ะเดี๋ยวคุณจะได้เงินทองกลับคืนมาคุณจะได้ยศศักดิ์คุณจะได้เกียรติยศคุณจะได้ศักดิ์ศรีของคุณกลับคืนมาทุกอย่างนะคะ ถ้าแม่เขาจะเอากลับคืนมาให้คุณ งานคุณจะได้งานที่มั่นคง คุณจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเป็นเจ้าของกิจการที่คุณเคยล้มละลายเคยอะไรไปก็แล้วแต่กิจการของคุณที่คุณเริ่มทำใหม่เนี่ยพระแม่จะทำให้คุณแบบว่าได้รับโอกาสทอง เหมือนโชคเจ็ดชั้นนะคะ โชคแจ็คพอตใหญ่ให้คุณนะคะ คุณอาจจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแล้วได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าก่อนหน้านั้นคุณโดนใครสักคนใส่ร้ายใส่ความบีบอัดจนต้องออกจากงาน คุณมีเกณฑ์จะได้งานใหม่ที่มันมั่นคงแล้ว แล้วมันตรงตามความสามารถของคุณอะ เออเหอะ มันเหมือนกับอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกคนนะคะ ประกายในตัวคุณมันก็จะเจริญจรัส ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะอยู่ไม่ถูกที่อยู่ไม่ถูกคนอยู่ไม่ถูกเวลาเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณไง มันก็เลยเป็นเหมือนเพชรที่อับเฉาอยู่น่ะ แต่พระแม่จะพาคุณไปในที่ที่งานนั้นมันเหมาะสมกับคุณ เจ้าของกิจการเอง เปิดกิจการเองก็จะมีเงินเข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ เงินลงทุนใดๆก็ตาม มันก็จะได้ผลสำเร็จนะคะ จะมีแต่คนแบบเมตตารักใคร่คุณน่ะ อยากร่วมงานกับคุณนะคะ สองเหรียญ แปดถ้วย ความรักที่เคยออกจากคุณไป คุณน่ะเป็นผู้เสียสละผู้ยิ่งใหญ่เนาะ พระแม่เขารู้อยู่แล้วแหละ คุณเป็นคนที่เป็นผู้ให้มาตลอด ยังไม่เคยเป็นผู้รับใช่ปะ อืม เดี๋ยววันวาเลนไทน์เนี้ย พระแม่เขาจะให้คุณเป็นผู้รับบ้าง เพราะว่าคุณเป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่มามากพอแล้ว เออ เตรียมรับเซอร์ไพรส์นะคะ เตรียมรับสิ่ง สิ่งใดๆที่คุณเคยสูญเสียไป คุณจะได้กลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นคน คนรัก บุตรหลาน ทุกอย่าง อะไรที่มันเคยเป็นของคุณ ในภพนี้หรือในอดีตชาติที่มันสมควรที่คุณจะได้รับ พระแม่จะเอากลับคืนมาให้คุณ ถ้าในอดีตชาติหรือก่อนหน้านั้น คุณเคยเป็นผู้มียศศักดิ์สูง แล้วเคยถูกทำลายชื่อเสียงเกียรติยศไป คุณจะได้กลับคืนมา เพราะคุณได้รับวิบากกรรม คุณเสียสละมามากเพียงพอแล้ว คุณได้ทำหน้าที่ของคุณตรงนั้นพอแล้ว พระแม่บอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับการชดเชย การตอบแทนจากเบื้องบน อืม นะ เขาเรียกว่ากรรมหมดนะคะ บุญก็เลยมาหาถึงคิวคุณแล้วนะคะ อีกสักห้าใบไหมเนาะ เออ ห้าไม้เท้า อื้อหือ เห็นไหมคุณน่ะ ไม่ต้องไปหดหู่ใจค่ะ อดีตที่มันผ่านมา ช่างหัวมัน ใครไม่ดีกับคุณ ใคร ใครเหยียดหยามคุณ ใครใส่ร้ายใส่ความคุณ ใครไม่รักคุณช่างเขานะคะ ช่างเขาท่องเอาไว้ว่าช่างเขา เพราะว่าเกิดมาตามบุญและกรรม เก้าถ้วย The Fool อ่ะถ้าคุณมีชีวิตที่ก่อนหน้านั้นไม่มีอิสระมีแต่ความทุกข์ระทมขมขื่นเอ่ออยู่ในที่ที่ถูกกุมขังกุมขังทางด้านร่างกายหรือทางด้านจิตใจก็แล้วแต่นะคะพระแม่จะมาปลดล็อกชีวิตคุณให้คุณมีอิสระให้คุณได้เหมือนตายแล้วเกิดใหม่สุขภาพถ้าคุณมีสุขภาพที่มันไม่ดีพระแม่ก็จะมาเยียวยารักษาให้คุณเจอคนเก่งเจอหมอเก่งๆเจอยาดีๆมาฟื้นฟูสภาพทั้งร่างกายและจิตใจคุณชีวิตคุณจะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ชีวิตคุณจะมีความสุขคุณจะหลั่นล้ามากอะค่ะจากที่ อมทุกข์อมเครียดอมโศกโศกจมอยู่กับคราบน้ำตามาตลอดเวลาไม่ต้องแล้วนะคะเตรียมรับความแฮปปี้นะคิดดูแล้วกัน ถ้าคุณได้เลื่อนขั้นขยับขั้นเป็นคุณนายมีเงินก้อนใหญ่อะ แค่นี้ชีวิตคุณก็เปลี่ยนแล้วหรือปะถูกไหมเออและที่สำคัญคือคุณจะไปเจอเจอกับคนที่รายล้อมคุณด้วยความรักอะด้วยความเมตตาคุณนะไม่ใช่คนที่เกลียดชังและอิจฉาริษยาคุณอันนั้นพระแม่ก็จะขจัดออกให้คุณนะคะ ได้ฮาลาแฟนเห็นไหมอุ้ยคุณน่ะมีเกณฑ์จะได้พบผู้สูงศักดิ์จริงๆนะคะ อ่าแล้วก็ใครที่อยากจะบรรลุอรหันต์เข้าสู่ทางธรรมคุณมีเกณฑ์จะได้เข้าสู่ทางธรรมด้วยนะคะในเรื่องของความรักคุณจะได้พบรักใหม่พบรักที่สุขสมหวังรักที่ เป็นคู่ศีลกับคุณน่ะศีลเสมอกับคุณน่ะไปวัดไปวากับคุณได้นะคะไม่ใช่ว่าคุณไปวัดแล้วเขาไปเที่ยวผับ <laughs> คุณจะไม่ได้เจอคนแบบนั้นคุณจะได้เจอเจอคนที่ไลฟ์สไตล์ชีวิตทุกอย่าง คล้ายๆกับคุณนะคะไปไหนไปด้วยกันได้ไม่ได้ยึดติดในฐานะไม่ได้ยึดติดในอะไรแต่คืออยู่ด้วยกันแล้วมันหลั่นล้าอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขนะคะเออมีความคิดที่เหมือนกันมีจิตใจที่โอบอ้อมอารีมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณจะได้ ถ้าคุณได้รับการแต่งตั้งหรือว่าได้แต่งงานก็แล้วแต่นะคะมันจะเป็นอะไรที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ แล้วคุณจะมีชีวิต มีสถานที่ที่อยู่ที่ปลอดภัย ที่อยู่แล้วที่มันมีความสุขคุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่ มีแต่คนมีศีลมีธรรมอะ สถานที่ที่มันดูเจริญเนาะดูมันมีอารยธรรมนะคะที่สูง <laughs> จิตใจผู้คนมีมีความเป็นศีลเป็นธรรมสูงคุณจะได้ไปอยู่ในแวดล้อมแบบนั้นจะได้หลุดออกจากคนที่มัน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 เนี่ยห้าไม้เท้าห้าดาบสิบดาบน่ะจะได้หลุดออกจากกลุ่มคนที่มัน เหมือนกับคุณอยู่กับภูตผีซาตานอยู่กับคนที่มีแต่กิเลสอยู่แต่คนคนที่มันมีแต่ความอิจฉาริษยานะคุณจะหลุดออกจากตรงนั้นนะคะไปสู่คนที่มีอารยธรรมสูงๆ มีวัฒนธรรมที่ที่ดี มีความประพฤติมีการแต่งกายมีความสุภาพอ่ะมีความเป็นศีลสูงกับคุณนะคะคุณจะได้ไปอยู่ตรงนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะนำพาคุณไปเองนะไม่ต้องห่วงนะคะ เตรียมเตรียมรอรับสิ่งดีๆในชีวิตได้เลยค่ะ สิ่งที่ไม่ดีเขาจะขจัดออกให้คุณนะคะสามถ้วยอ่าเตรียมรอรับเตรียมเฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าใครต้องการบุตรคุณก็จะได้บุตร ใครต้องการคู่ครองคุณก็จะสุขสมหวังนะคะ ได้พบคู่ที่ศีลเสมอกันคู่มั่งคั่งคู่ร่ำรวย ใครจะต้องการเป็นคุณนายเป็นคุณชายเป็นเจ้าสัวเตรียมรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยค่ะ คุณจะมีมาใครอยากได้ตำแหน่งงานที่มั่นคงคุณก็จะได้ จะได้แบบไหนไม่รู้ เพราะเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณ เป็นสิ่งที่องค์เขาจะประทานให้และองค์พระยูไล อนุญาต ให้พระแม่ต่างๆ ประทานให้คุณได้นะคะ สูงสุดคือองค์พระยูไลนะคะ องค์ที่ว่าหงโจ้อะผู้ดูแลสามภพนะคะ แล้วก็จะสั่งการลงมาที่พระแม่กวนอิมพระแม่ต่างๆ กระจายงานกันออกไปนะคะ อืมเราก็จะแบ่งงานไปตามองค์ศิวะบ้างองค์อะไรบ้าง ทุกองค์เขาก็จะเป็นเหมือนพี่น้องกันนะคะ กระจายงานกันทำนะ เนี่ยองค์เขาอนุญาตอนุมัติในช่วงวันวาเลนไทน์พูดง่ายๆว่าประตูสวรรค์เปิด คุณเตรียมจะขออะไรก็ขอได้เลยค่ะนะ แล้วคุณจะสุขสมหวังก็ยินดีกับคุณล่วงหน้าตามนี้นะคะ ขอให้คุณเป็นหนึ่งที่ได้ตาม random นี้นะคะ ความโชคดี ความสุขสมหวัง ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จะก่อเกิดกับคุณเตรียมรับเซอร์ไพรส์ใหญ่ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ